สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ FC ก็มันฝนตกเนาะ <coughs> ฟ้าร้องนะครับ FC แต่ตกไม่แรงนะครับ ไม่มีน้ำใส่ที่นาเลยนะครับ FC ต้องได้สูบน้ำจากสระเนาะ ขึ้นมาดำนานะครับ FC ชมบรรยากาศก่อนนะครับ FC เนาะ ก็ขึ้นจากดำนานะ ถอนกล้านะครับ FC ถอนช่วงเช้าเนาะ โน่นนะครับ ช่วงเช้า มีตรงโน้น ตรงนี้เนาะ ช่วงบ่าย ก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 เนาะ ก็ลงมาพากันปักดำเนาะ ดำกล้า ดำกล้า ดำข้าวนะ นี่ ดำแล้ว วันนี้ดำแค่ ดำสองคนเนาะ ก็ใช้รถไถนะครับ FC นั่งรถไถ นั่งกระเช้ารถไถดำเนาะครับ บริเวณนี้ ดูไม่สวยเนาะครับ FC เนาะ เป็นข้าวก็ล้มเนาะ เป็นกงโยงกงเยงนะครับ FC มัน เพราะว่าตรงรอยรถไถ มันจะไม่มีดินเนาะ ดินที่มันละเอียดเนาะ ก็เลยปักยากนะครับ FC นี่เห็นไหม ต้นข้าวนี่ ฟู วันพรุ่งนี้ค่อยลงมาหาเอาปักใหม่เนาะ เห็นไหมครับ มันฟูขึ้นเนาะ เพราะว่ามันไม่มีดินนะครับ FC ดินด้านล่างนี่มันจะเป็นแก่น บริเวณนี้นะครับ FC ไปโน่นเนาะ นี่ครับ ดำสองคนกับแม่มาตอย นั่งรถ โอ้ย FC นี่ บริเวณนี้ใช้มือดำเอานะ FC เนาะ ลงเดินเอาเนาะ นี่แม่มาตอยก็วางกล้าก่อนขึ้นไป นั่งรถวางไปเลยนะครับ FC ก็มันนั่งรถดำนี่ มันยากตรงไหน FC รู้ไหม ตรงที่มันเป็นรอยรถไถเนาะ รถไถคูโบต้าเนาะ นั่งดำ มันยากนะครับ FC เพราะว่าดินมันออก ดินที่มันเป็นตมนี่ มันออกข้างหมดเนาะ ก็เลยยากนะครับ FC ปักลงไม่ได้เลยนะครับ ก็นี่ ไถฮุดปั่นเรียบร้อย เหลืออยู่นะครับ FC ดำไม่เสร็จเนาะ วันพรุ่งนี้ก็คงจะมาดำใหม่ ลงมาปักกล้าใหม่ ไปถึงนู่นนะครับ FC ยังที่ไม่ดำเนาะ นี่ครับ เห็นไหม โอ้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ดำเนาะ นี่ครับ ส่วนช่างพงกับแม่มาต๋อยก็ขึ้นไปกรีดยางนะครับ FC ดูดน้ำจากสระนี่ขึ้นนะครับ FC เหลือไหม น้ำนี่เหลือนิดหน่อยนะครับ FC เพราะว่าด้านล่างนี่มันเป็นตมเนาะ ถ้าจะดูดจริงๆ นี่แห้ง น้ำอยู่ตรงสระนี่แห้งเลยนะครับ FC เดี๋ยวไม่มีปลาอยู่ เดี๋ยวจะปลาไม่มีน้ำอยู่ก็คงตายเนาะ หรือว่าวันพรุ่งนี้ก็รอดูนะครับ FC จะได้ดูดน้ำใส่หรือว่าจะพักก่อนเนาะ เพราะว่าฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับ FC นี่ เห็นไหมครับบรรยากาศเนาะ ช่วงค่ำนะครับ FC 5 โมงเย็น ตะกี้นี้ก็ลงมาถ่ายไม่ทันนะครับนะ FC ยายหรือว่าแม่เนาะ ลงมายกยอโน่นครับ FC อยู่ตรงโน้นเนาะ ยกยอ ยกเสร็จ ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยนะครับ FC โอ้ย ยายนี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ยายก็จะยกใหม่ เพราะว่าปลาอยู่ในสระนี้มันมีปลานิลเนาะ ปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ FC ปลาซิว โอ้ย วันนี้ก็ลุย ทั้งสูบน้ำ ทั้งไถ ทั้งปั่นเนาะ แจ๋ว ถอนกล้าด้วยนะครับ FC ถอนกล้าได้เมื่อเช้านี้กับช่วงบ่ายเนาะ ได้ 100 กว่ามัดนะครับ FC พอดีกับตรงนี้เลยนะครับ FC อยู่ประมาณ 100 กว่ามัด ก็วันพรุ่งนี้ก็ลุย วันนี้ก็ลุยแล้วครับ FC โอ้ ปวดหลังปวดเอวเนาะ นั่งรถดำก็ง่ายอยู่นะครับ FC มาเสียอยู่ตรงรอยรถไถเนาะ ตีนรถไถ รอยรถไถนะครับ FC มันจะลึกไม่มีตมให้ดำเลยนะครับ FC นาตรงนี้ เมื่อเช้านี้ก็ดูดลงใส่ตรงข้างล่างเนาะ เดี๋ยวไม่มีน้ำที่จะ เดี๋ยวด้านล่างนั้นต้อง เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ เอาด้านบนก่อนเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำนะครับ บรรยากาศโน่นนะครับ FC ที่นาย่าหนิงอยู่ด้านล่างนี่เนาะ ก็ย่าหนิงก็หว่านเอานะครับ FC หว่านแล้วก็ปั่น นี่พวกผมนี่ต้องดำเอา ดำนะครับ FC มันจะได้ข้าวเยอะๆ เนาะ หว่านนี่ไม่แน่นะครับ FC ไม่รู้มันไม่มีน้ำใส่ก็อย่างว่าเนาะ ถ้าปีนี้มันแล้งจริงๆ ไม่ได้ข้าวแน่นอน ถ้ารอดูฝนช่วงใกล้จะเข้าพรรษาเนาะ กล้านะครับ FC อยู่ใกล้ๆ โอ้ย ยายนี่ไม่ว่า ไม่ ยายนี่ ยกยอก็ทิ้งเลยนะครับ FC ยกปลาได้ ปลานิล ปลาตะเพียนเนาะ ปลานิลก็เยอะอยู่นะครับ FC ตัวมันไม่ใหญ่นะครับ ปลานิลก็เท่า 3 นิ้วเนาะ 3 นิ้วมือนะครับ FC สระน้ำ โอ้ เมฆ บรรยากาศช่วงค่ำนะครับ FC ก็เมื่อวานนี้ก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรนะครับ FC เพราะว่าอยู่บ้านพักผ่อน ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ช่างพงก็เหมือนกันนะครับ FC ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเนาะ วันนี้ก็ได้ถ่ายดำนาเนาะ ช่วงดำไม่ได้ถ่ายนะครับ FC ไม่มีเวลาถ่ายเนาะ ขนาดช่างพงก็ยังไม่ได้ถ่าย ก็ขอโทษจริงๆ นะครับ FC ขอโทษขออภัย ก็มันยุ่งเนาะ FC เนาะ งานมันเยอะนะครับ FC ก็จะไหนจะถอนกล้า ไหนจะไปดูเครื่องสูบน้ำเนาะ เครื่องสูบน้ำก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ FC ดูดสูบน้ำใส่กล้า ใส่น้ำใส่กล้าแล้วก็ไม่มีน้ำใส่ที่จะ บ้านผมเรียกว่าเตะกล้านะครับ FC เรียกเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ ทางบ้าน FC เนาะ กล้าที่ถอนได้นะครับเนาะ แล้วที่ถอนได้วันนี้นะครับ FC เอาลงไปดำแล้วก็เหลือ คาดว่าจะอยู่ประมาณ 120 หรือว่า 130 มัดเนี่ย ก็จะพอเนาะ ตรงผืนนี้นะครับ FC นี่ครับ บรรยากาศเนาะ ช่างพงก็ขึ้นไปกรีดยางอยู่ที่ไร่ภูกระปาด คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ